ครับ ลุงหนุ่มมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับพบพ้อกับผมลุงหนุ่ม Channel นะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาถ่ายอัปเดตการทำงานในโรงแรมให้พี่ให้น้องได้ รับชมรับฟังครับ สามสี่มื้อนี่ลูกค้าหลายมากๆพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดอันโรงแรมอยู่เกาหลีนี่หลายคือกันบ่ครับผม นี่ก็เฮ็ดแล้วบ่ได้ถ่ายตอนปูให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้เมื่อยสุดๆพี่น้อง เบิดมื้อเบิดคืน เอ่อลูกค้าหลายตั้งแต่วัน วัน วันพฤหัสพี่น้องพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หลายมากๆอันนี้ก็เติมเรียบร้อยแล้ว น้ำสามขวดแล้วก็เป๊ปซี่น้ำมะม่วงครับ ห้องก็นี่แหละพี่น้องปูเรียบร้อย โอ้ลูกค้าหลายพี่น้อง สุดๆเลย บ่ได้พักได้เศร้าเลยครับผมอันนี้ก็ห้องน้ำเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้สุดยอดครับผมลูกค้าหลายแห้งสิให้พี่น้องเบิ่ง นี่คิดห้องนะครับ ห้องสองหนึ่งสอง ลูกค้าหลายพี่น้อง อันนี้เราก็กด เรียบร้อย โอ้ลูกค้าหลายแห้ง อันนี้เฉพาะยามเว็นนะพี่น้องยามคืนเฮ็ด เรียบร้อยไอ เขามาเอาผ้าไปเรียบร้อยแล้วมาเช้านี่เจ็ดกระสอบพี่น้องนี่ละผ้าจังสี่เจ็ดกระสอบอันนี้ช่วงรอบเที่ยง ลูกค้าหลายพี่น้องเลย นี่ครับ หลายมากๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม ค้าหลายแห้ง สุดๆเลยพี่น้องเฮ็ดกันสองคน บ่หวั่นบ่ไหวพี่น้องเลย ใจสิขาดเร่งอย่างเดียว ขนาดวันหยุดบ่มีเลยพี่น้องนี่ก็มองไว้ผ้า วันหยุดบ่มีเลย สุดๆอีหลี ลูกค้าหลายแห้งพี่น้อง นี่เฉพาะยามเว็น มื้อหนึ่งตกสี่สิบกว่าห้องอะพี่น้องช่วงนี้ ตั้งแต่วันพฤหัสมา ลาออกสามเที่ยเลยพี่น้องเขาไม่ยอมให้ออก ลาออกเที่ยแรกก็ ขึ้นเงินเดือนให้สองแสนสองแสนวอน ลาออกมือที่สองขึ้นให้อีกแสนวอน ลาออกเทียที่สามพี่น้อง ให้พิเศษสองแสนเทียที่สี่คือว่าสิบอยู่เลยพี่น้องเลยแต่ว่าสิสู้ก่อน นี่แหละพี่น้องเฮ็ดงานโรงแรมเกาหลี ก็อยากให้พี่น้องรับชมรับฟังว่าเฮ็ด งานโรงแรมเกาหลีนี่เน้นให้ไปเฮ็ด โรงแรมที่เป็นหลายๆห้องนะพี่น้องม่านรูดนี่เมื่อยมากครับผมเพราะมีวันหยุดลูกค้าหลาย ทั้งยามเช้ายาม ทั้งยามเช้ายามเที่ยงยามคืนโอ้โหม่านรูดนี่เมื่อยพี่น้อง อันนี้เฮ็ดมาเกือบสี่ปีเลยพี่น้อง ก็อยากให้พี่ให้น้องอัปเดตให้ฟังนะครับเนาะ เอ่อพอดีของมาส่งพอดีพี่น้องก็เลยเดี๋ยวสิอัปเดตราคาของใน เกาหลีว่ามีราคาอหย่างแน่ของแพงส่ำใดเนาะครับเนาะ ถ้ารับชม อัปเดตของเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับพบพ่อครับผมลุงหนุ่ม Channel นะครับเนาะ มื้อนี้พอดีอันสั่งของไปพี่น้องเพิ่งมาส่ง อัน สั่งอยู่เทจอนนี่ครับผม เจที่สั่งตลอดนะครับเนาะซื้อร้านเพิ่นก็อันอันเทจอนพี่น้องสั่งได้นะครับเนาะผมส่งของก็สดๆนะครับผม มื้อนี้ก็เลยจะอยากมาเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเพราะสั่งของไปหลายพี่น้อง เกี่ยวกับพวกหมูพวกปลาพวกลูกชิ้นไว้มาต้มมาเฮ็ดกินเนาะครับเนาะ หมูติดมัน มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามีหยังแหน่ สั่งไปทั้งเบิดแสน สี่พันวอนพี่น้องเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ สองพันหกร้อย มาเบิ่งกันครับว่ามีอีหยังแหน่ราคาเท่าไหร่เนาะครับเนาะ อยากเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสั่งของมาไว้กินเท่านึงเท่านึงนี่ เมื่อจักบาทเมื่อหลายอยู่พี่น้องแต่เฮาก็ต้องสั่งเนาะครับเนาะเพราะว่า เวลาเฮา เฮ็ดงานไม่เมื่อยพี่น้องอยากกินแนวแซ่บๆเนาะครับเนาะสิได้หายเมื่อย กินกับข้าวบ้านเฮามันก็ แซ่บบ่คือกันกับข้าวบ้านเพิ่นมันจืดชืดนะพี่น้องบ่ค่อยมีหยัง มาเบิ่งกันครับผมนี่ครับมีดกำลังสิกรีดเด้อพี่น้อง ครับ เดี๋ยวกรีดจักหน่อยก่อนพี่น้อง
ที่ตะกี้ถ้ามันถือกหลอกมันก็ไปตามหลอกเลย
กรีดบ่ค่อย
เอามีดเสียบเข้าไปในหลอกมันน่ะนะ
กรีดบ่ค่อยได้
แต่ว่าสีบตั้งแต่อันนี้กองโฟมมันก็บ่ไปนะ
ครับ ใจเย็นๆสิครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับ นี่วัสละจุดอก
พูดแล้วมันไม่เชื่อเลยนะมันไม่เชื่อเลย
อ่ามันก็ตามร่องมันแล้วมันจะไม่เชื่อได้ยังไงเบิ่งเด้อพี่น้องใจเย็นๆนะครับผมพอดีกองมันใหญ่พี่น้อง ในบ้านมานั่งจมอยู่ข้างๆนี่แหละ ว่าแต่มีหุ่นส่วนมีเวลาเฮ็ดกับของกินเลย กับคนมาฟังอยู่แล้วพี่น้อง นี่พี่น้องขีดเรียบร้อยครับผม แทนแทน นี่ครับ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวลุงนุ่มจะเปิด ให้เบิ่งพี่น้องว่าสั่งหยังมาแหน่ กันแน่น โอ้ สดๆนะครับผม เดี๋ยวเสียวอันบินมาแจงพี่น้อง นี่ครับ ปีกไก่พี่น้อง นี่ครับงามๆสดๆเลยครับผม ปีกไก่เก้าพันวอนพี่น้องเป็นเงินไทยก็ สองร้อยยี่สิบห้าบาทครับผมนี่นะครับปีกไก่ สวยๆงามๆนี่ก็ ท้องปลาแซลมอนพี่น้องแม่บ้านเพิ่นอยากต้มยำสดเสียบๆพอดีแล้วลุงนุ่มในแกมเราเนาะ ปลาแซลมอน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันวอนเป็นเงินไทยก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพี่น้อง หนึ่งกิโลนะครับ ปลาแซลมอน ต่อไปครับผม ลูกชิ้นปลาพี่น้องถุงน้อยๆครับผม ห้าพันวอนพี่น้อง ตกเงินบานเท่ากับร้อยยี่สิบห้าบาทครับผมนี่ครับ ครับต่อไปพี่น้อง ปลานิ่นครับผม ตัวใหญ่ๆพี่น้องปลานิ่น ปลานิ่น หกพันวอน เป็นเงินไทยก็ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องนี่ครับปลานิ่นตัวใหญ่ๆพี่น้อง อ้าวต่อไป ลูกชิ้นหมูครับผม หนึ่งกิโล นายห่างเพ่งลูกชิ้นหมูครับผมพี่น้อง หมื่นห้าพันวอนเป็นเงินไทยก็สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ นายห้างเพ่ง นี่ครับผม อันนี้เป็น
มันกระโดง
ปลาหมึกกระดอง เอ๊ะปลาหมึกกระดองนี่ เดี๋ยวไว้ที่หลังครับปลาหมึกกระดองนี่ บ่ได้ลงในบัญชีไว้
หมื่นหนึ่ง
ลืม เท่าไรก่อน
หมื่นหนึ่ง
โอ้หมื่นหนึ่งครับผมหมื่นหนึ่งกับสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง หมื่นหนึ่งในบ้านมาสั่งไปอ่ะสามแพ็คหน่อยหมื่นหนึ่ง ตกเป็นเงินไทยกับสองหนึ่ง ตกเป็นเงินไทยกับสองร้อยห้าสิบบาท นี่พี่น้อง เนื้อหมูติดมัน สามกิโลครับผม นี่ครับสามกิโล หมูติดมันพี่น้องสามกิโล หมื่นเก้าพันวอนพี่น้องหมื่นเก้าพันวอน เป็นเงินไทยก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพี่น้อง นี่ครับ กุ้งกิโลนึงพี่น้องกุ้ง ตัวใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ กุ้งหนึ่งกิโลพี่น้องตัวใหญ่ๆ หนึ่งหมื่นหกพันวอนเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยบาทหนึ่งกิโลสี่ร้อยบาทพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆครับผม แล้วก็มีหน่อไม้ต้มพี่น้องนี่ครับผมหน่อไม้ต้มสองถุงครับผม หน่อไม้ต้มสองถุงหมื่นสามพันวอน เป็นเงินไทยก็สามร้อยยี่สิบห้าบาทพี่น้อง สามร้อยยี่สิบห้าบาทเป็นเงินไทย และเจ้เพิ่นใจดีเนาะครับเนาะเพิ่นส่งไอ้ คลิปอัดของมาให้เพิ่นว่าสิแถมให้หลายอยู่นี่ครับผม เพิ่นแถมมัน ตับหมูพี่น้องตับหมู นี่ครับแถมตับหมู แถมตีนไก่พี่น้อง แล้วก็แถมหูหมูครับผมสองหู แล้วก็ แถมมันอีหยังตรงนี้
เนี่ย
แหนมหรือหมูย่อก็บ่แน่ใจยังบ่ได้แกะเบิ่งพี่น้องนี่ละของแถมครับของแถมซื้อของหมด ทั้งหมด แสนสี่พันวอนพี่น้องตกเป็นเงินไทยก็สองพันหกร้อยครับผมนี่ก็ของแถมครับ ก็ถือว่าโอเคสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ อันอันเทจอนพี่น้องสั่งได้ครับผม นี่แหละครับของที่ สั่งซื้อ มื้อนี้เนาะมาส่งว่างหันก็เลยเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งว่าราคาเท่าใดเป็นจังใด ก็ต้องสั่งกินตลอดพี่น้องทุกเดือนแหละครับผมสั่งเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาก็จะกินอาหารแบบอีสานบ้านเฮาเนี่ย ต้มยำต้มยำกุ้งอีหยังเฮ็ดกินแซ่บๆนะครับผม เพราะบ้านเพิ่นก็กินจืดๆเนาะ ก็มีแต่สมผักเน้นสมผัก ครับผม ก็ฝาก พี่น้องนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่ม Channel ในเด้อพี่น้อง เพื่อมีหยังมาอัปเดตใหม่ๆก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้ชมได้ ฟังในราคาเนาะครับเนาะให้รับรู้ในราคาเท่าใดเท่าใด พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ